เอาละครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้เราจะมาเล่น War Thunder นะครับ แล้วก็รีวิว WZ1001 นะครับ ELCT นะครับ วันนี้เราจะมาดูว่ารถถังอันนี้ของจีนนะครับ ที่คล้ายๆแบบ T80 นะจะความแตกต่างของเขาจะเป็นอย่างไร ผมอะ ชอบ รถถังอันนี้มากกว่าในจะนอกจาก T80 นะครับ T80 อะมันโอเค แต่ถอยช้า มันโอเค มี firepower ที่หนักดี แล้วเกราะเยอะดี เกราะที่โกงมากๆ แต่อันนี้น่ะ คุณมาเล่นตัวนี้น่ะ คุณจะรู้สึก ดีกว่า T80 ผมการันตีได้ เพราะ 1 มันเร็วเท่า T80 หรือเร็วกว่าถ้าซ้ำ แล้วก็เกราะของมันนะถึกกว่าด้วย บางทีอ่ะมันจะกันกระสุน A6 ได้ขนาดนี้แบบว่าชิวๆก็เหมือน T80 T80 ก็กันได้เหมือนกัน แต่ว่าโปรไฟล์จะสูงกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะสูงกว่า T80 นะครับ แต่ว่าปืน จะดีมานิดนึงกว่าของ T80 นะครับ แล้วก็ความเร็วตอนถอยหลัง โอ้ คุณไม่ต้องพูดถึงเลย อันนี้เนี่ยเขาเรียนประเทศจีนเนี่ยเขาเรียน failure จากประเทศรัสเซีย เฮ้ย เราจะ improve อย่างไรวะ รถถังรัสเซียถอยช้า เราก็ต้องทำให้มันถอยดีกว่า เกียร์นี้กระปุกนี้เขาถอยได้34กิโลต่อชั่วโมง คุณจะแบบแบบติดใจบ้างเลยครับ ตอนคุณเล่นอันนี้คุณก็แบบเฮ้ย ทำไมกูเล่น ประเทศจีน ไม่มันเลือกประเทศจีนตอนแรกวะ เพราะรถถังรัสเซียมันถอยได้แค่10กิโลต่อชั่วโมง นั่นแหละคือ ผมไม่ชอบ กระสุนนี้ก็จะหมายถึงเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราจะดู modification กัน modification มันก็มี laser warning ดีกว่า T80 ก็เยอะ เพราะคุณหนึ่งมันต้องการอยู่แล้ว ถ้า เพราะ high tier เขาจะใช้เลเซอร์กัน เขาจะต่อสู้ด้วยเลเซอร์กัน แต่ผมไม่ค่อยชอบเลเซอร์เลยศัตรูมันไม่ค่อยพันนี้กับผม laser warning จะดีมากใน high tier แล้วก็อย่างหนึ่ง มันก็จะมีกุดกระสุนแตกกลางอากาศด้วยเอาไว้ยิงเครื่องบิน แล้วก็มี missile เหมือน T80 นั่นแหละ แล้วก็กระสุนก็จะเจาะเกราะมานิดนึงมากกว่า T80 นะครับ ที่ผม โอเคอยู่ เพราะ 8 มิลอ่ะมันช่วยคุณได้ แล้วก็gameplay รถถังนี้คุณเล่น aggressive เป็น T80 ได้ แต่ว่าป้อมคุณอ่ะแค่จะโคตรถึกกว่าแค่นั้นเอง แล้วก็แม่งแบบว่าแบบโคตรดีเลย แต่โปรไฟล์อ่ะ แค่จะสูงกว่าแค่นั้นแหละ เอาละครับ ผมก็ไม่พูดมากดีกว่า เราก็จะไปดูgameplay เลยนะครับผม ไปเตะเอากันเลย โอ้โห เยอรมนี โอ้โหต่อสู้กับ รัสเซียนี่นะ
มึงร้องไอ้เหี้ย
เจอ superpower สามประเทศนี่นะไอ้สี่เลยไอ้สามอิสราเอลไม่มี superpower หรือไง
<laughs> อเมริการา
<laughs> อเมริกานกอินทรีร้องมาเลยจากไกลอะ
ตื้อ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 อิสราเอล surprise motherfucker
แม่งไปเร็วชิบหายเลยตัวเร่งแม่งก็ไปเลย แม่งเร่งดีกว่ารถถัง T80 ใครอย่าไปโดนตูดนะ โดนตูดกูฟาดแน่เฮียไอ้บรัง
ไอสัตว์ commander มึงตายไปดิ
มีใครปะ
ตรงที่ผมยิงไปเมื่อกี้มี
มาร์กดิ
T-80 commander ตาย คือยิงแค่คนเดียวแม่งก็ตายแล้ว
มาร์กสิ ข้ามปะลงปะ
ลงเลยลงเลยลงเลยแต่ตรงเนี้ย
Roger Roger
นี่ <laughs> จำความดันอยู่ได้ใช่ไหม
เต้เต้
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูทำไมต้องเป็นกู มาไว้เหี้ยรถถัง autoloader เหมือนกันต้องไปยิงกันไอ้เหี้ย เหมือนพี่ชายมาสู้กับน้องชาย
ไม่นะ I win
มาพี่ชายมาสู้กับน้องชายไอ้จีนเป็นน้องชายแล้วไอ้รัสเซียเป็นพี่ชายที่
ก็ใหม่นะก็พี่
ออโต้
superior กว่ามีเกาะดีกว่ามีความเร็วดีกว่า
ก็ไอ้เก่าแก่สุดอะ
แต่รู้ พี่เติมมันนี้
นี่ 5 TAG in
เติมคนกัน พี่ ชอบแม่งมันกันดีกว่าT-80นะ
Roger Roger ไอ้ War Thunder X ตุรกีเราเห็นอย่างหนึ่งแล้วล่ะที่ ถ้าตุรกีโดน add เข้ามาเป็น tech tree จะรู้แล้วว่าจะมีอะไรมา
พี่รู้
หนึ่งไอ้โดรนของตุรกีอ่ะ
โดนเทอร์กี
เออไอ้ที่หางเหมือนสามเหลี่ยมอ่ะ
อ๋ออันนั้นอ่ะพี่รู้อยู่
ไอ้นั่นอ่ะมึงโดน add มาแน่ แต่ F111 อาร์ตปาร์ตกูอยู่ไหน
<laughs> พี่อะไม่ได้แคร์เรื่องแท็กซี่อื่นมาอัดหรอกตอนนี้พี่
กูยังไม่จบ
happy ที่พี่ max out หลายประเทศแล้ว
เป็นยังไงครับถ้าเกาหลีมึงโดน add มาครับ
โอ้โห รีเสิร์ชสู้ตายค่ะ ปืนกูพังไอ้เต้ มาลังทางนี้มาลังทางนี้ มาซ่อนอยู่ตรงนั้น ปืนกูพังไอ้ มุมนี้มุมนี้มุมนี้ มุมนั้นข้างหน้ามึงอะ ชอบจริงๆนะเนี่ยยิงแต่ปืนรถถังจีนเนี่ยนะ มึงไม่มีอะไรกันทำนะฮะกูตัดปืนไปอ๋อ ตัดปืนไปไอ้พันนี้ ให้ยิงเล่นกัน
ครับเลย
โอเคปืนพัง
ปืนใคร
ปืนแม่ง
โอเค
เชี่ยขับ มัน เอ้ camera shake อะ ผมรู้สึกว่ามันฟินดีว่ะแล้วเพิ่มมีเสียงใหม่ด้วย
ชิบหาย
ฟินนะลองเล่นดูสิ
<laughs>
<laughs> ฟินนะลองเล่นดูสิ
เมื่อกี้อะไรมาดีไหมน้องสาว
ไม่
น้องสาวหายไปไหน
เนี่ย ลองเปิด camera shake เต็ม100%สิน้องแวว
น้องสาวหายไปไหนเลยครับ
พี่กล้าไหมเปิด camera shake 100%แล้วก็ ใช้T80U แล้วก็ยิงนัดหนึ่งอะในกล้องอะแล้วก็ซูมกบเท
มันก็ปืนเดียวกันนะเต้แล้วก็อย่าเข้า
เฮ้ยเฮ้ยมา เจอละ
ไม่เห็นวะ
พี่น่าเห็นไหม
ได้หรอก ปืนมาในปานี้ได้แล้ว ปืนลำกล้อง
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ซ่อมเร็วแล้วก็ลงเลยมันตายละ นี่ต้องระบาดกูที่
อะไร
จะมาช่วยซ่อมเนี่ย ไปข้างล่างนี่ดิไปแก๊ปปีดิก็อยู่ข้างหน้าสปอร์ตรงนี้เขาก็รู้เดี๋ยวว่าอยู่ไอ้แบบนี้เนี่ย
บอกว่าลำบากให้ซ่อมเหรอคนที่ดู
ขนาด มันรู้ไหนปะ
แล้วเล่นไปก็แม่งไม่ได้อะไรเลยตังค์ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ไม่เสียเวลามาก
ใช่
ถ้าเล่นแล้วได้ตังค์โอเคดิ
ก็ไม่รอ
รอบละหมื่นก็ยังดี
ใช่ไปเตะ บูชิง
เย็นไปไม่ได้อะไรเลย0 บาท
พี่ลองเปิด camera shake เต็มดิแล้วก็ลองยิงไอ้
อย่าเถอะขอร้อง เก่งว่าปืน125มิลจะ ไม่เขย่าเลยล่ะ
ถ้าพี่อยากเขย่ากว่านั้นอ่ะไปเล่น T80U แล้วก็เปิด camera shake เต็มอ่ะ
ไม่เก่งว่าแม่งจะเขย่าแม่งทั้งไอ้พันนี้เลยทั้งจอด้วยอ่ะไอ้เต้
CSU I don't give a fuck.
เฮียแค่เลเซอร์หมดเองวะ เสียวมากเลย โอ้โห
โอ้เชี่ยมาล่าเช็คไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยพี่มาแล้วแต่เอ้ยไอ้สัตว์พี่
ยิงไม่เข้ามันยิงไม่เข้า
มันยิงผม
วิ่งไปรู้เข้า
พี่ต้องทำ challenge ละเปิด camera shake เต็มเลย
แค่ว่าเต็มเนี่ยกูบ้าตายก่อนอะบอกได้แค่นั้นอะ
เนี่ยผม มันดี
อย่าเถอะ
โอ้โหไอ้ที่สุ่มที่ซื้อมาให้ทั้งหลายก็ไม่ได้สักอัน
อาตมาขอเถอะ อย่าให้อาตมาเล่นยากกว่านี้
เอ้าอันนี้ไม่ยากพอเหรอ ไอ้สัตว์ ที่พวกโสโครก
เชี่ยไหมล่ะแม่งอยู่ทุกที่เลยศัตรูเนี่ย
อืม
ไปไหน
ดวงฐาน
ไม่เราอะอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงฐาน
อ๋อ sorry หูอาตมาหนวกไปหน่อยเมื่อกี้นั้น
โอ้ โอเคกูรู้แล้วกูจะ report ใคร
ทำไมมันทำอะไร
และเปิด2 ไอ้6ใส่ธงรัสเซียไอ้เหี้ย
เขาก็ใส่ลงไอ้ธงรัสเซียเต้เขาไม่ได้ไป ไอ้ขี้ใส่ราคาไปสักหน่อย
มึงผิดมาให้เจรพันกู แบรดลีย์มึงออกจากทางเดี๋ยวกูจะชนมึงเนี่ย
อ๋อมึงไปบอกนะมึงไปดูChallenger 2ที่อยู่ยูเครนก็เถอะ
โอ้แล้วเปิด 2A4 กู
สุดหล่อพี่Challenger 2อะ
สต็อกไม่ใช่เหรอ
มันไม่เกี่ยวว่าเป็นสต็อกหรอกแต่ว่ามึงทำกับ Challenger กูนี่นะ
ไอ้เหี้ยแล้วเปิด 2A4 กู
มึงไม่ถูกสิวะมึงมาทำกับ Challenger 2กูในที่ยูเครน แม่งเอาบล็อกขนมปังมาใส่แค่ Challenger มันก็ปีศาจอยู่นะเนี่ย โอ้
โอ้ย
โหยิงทะลุคอนเทนเนอร์ ไอ้เหี้ย
เหล็กอลูมิเนียมนี่
กระสุนอลูมิเนียม 7K อะไรวะอยู่กระดาษนะตรงนั้นอะ เห็นปะนะ ยิงอะไรหน้าแม่งเลยเนี่ย
ไอ้ camera shake ไอ้สัตว์กูปรับเต็มกูยิงมันแน่ โอ้ที่80ไอ้เหี้ย
อยู่ตรงไหนอะ
มันไปซ้ายแล้วพี่
เหรอ sorry วาเต้ พี่ทำเฮียอะไรไม่ได้เลย sorry ว่าพี่ไม่ได้ช่วยวะ
นี่กูเปิด camera shake เต็มตีนะกูไม่ได้ใช้ปืนรัวเนี่ย You need to accept this challenge.
แม่งสองตัวอยู่ตรงนั้นไอ้
เปิด camera shake นี่เชื่อผมเปิด camera shake เป็น
เดี๋ยวก่อนได้ไหมเฮียถ่ายวิดีโออยู่
เปิด
เนี่ย
<laughs> แต่ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ
โอ้ ยิงกูไม่เข้าเนี่ยนะ
ที่เขา ก็มันก็คือ T90
no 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 ใช่นะ
อืม
ใช่ได้จงเจริญ
ยิงไม่เข้า
เอาแล้วครับผมหวังว่า gameplay เมื่อกี้นะที่คุณดูไปตอบโจทย์กับรถถังอันนี้นะครับว่าคุณจะเล่นอย่างไรแล้วก็อะไรนู่นนี่ แล้วก็ผมเล่น aggressive ไปนิดนึงเลยตายเร็วมาก <laughs> แล้วก็คงขอโทษนะครับแต่ว่าเราก็ได้2 gameplay นั่นแหละ รถถังนี้ผมพูดจริงนะผมชอบมากกว่า T80 ก็แค่นั้นนะที่ผมจะบอก แล้วก็นั่นแหละครับก็อย่าลืมมาติดตามผมใน YouTube นะครับกดไลค์แล้วก็กระทืบคอมเมนต์นะครับว่าจะ อยากเห็นผมเล่นรถถังอะไรต่อไปหรือรีวิวนะครับ นั่นแหละครับแล้วก็อย่าลืมมาติดตามตรงข้างบนนี้นะครับถ้าอยากมาดูผม live stream กันทุกวันนะครับตรง Twitch นี่ครับแล้วก็เจอ Discord ผมด้วยเพราะใกล้ๆนี่ผมจะแจกรางวัล 25,000 Golden Eagle แล้วก็รางวัล $60 แพ็คพรีเมียมนะครับ แล้วก็นั่นแหละผมก็หวังว่าเจอกันทุกคนใน Discord ผมนะครับแล้วก็ผมก็ขอฝากตัวกันแค่นี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย